Good morning everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูจะมาทบทวนบทอาขยานเรื่องไก่แจ้นะคะ ช่วงนี้นะคะนักเรียนหมั่นดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ เพื่อป้องกันโควิด ที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเรา กินร้อนช้อนกลาง ปิดแมสหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับ ไก่นะคะ เราไปดูกันเลยว่าคุณครูมีนิทานอะไรมาฝากเด็กเชิญนักเรียนไปฟังได้เลยค่ะ
นิทานพื้นบ้านเรื่อง ดาวลูกไก่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ ไม่มีลูกไม่มีหลาน มีเพียงแม่ไก่หนึ่งตัวที่เลี้ยงเอาไว้ เวลาผ่านไปไม่นาน แม่ไก่ก็ออกไข่ และฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆน่ารัก7ตัวด้วยกัน แม่ไก่ได้พร่ำสอนลูกไก่ทั้ง7ว่า จำไว้นะลูกจ๋า ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณ เวลาผ่านไป มีพระธุดงค์มาลงกรดที่เชิงเขาริมหมู่บ้าน พอตากับยายเห็นเข้า จึงเกิดความกังวลว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำอย่างไรดี ด้วยที่ทั้งคู่ไม่มีอาหารไปถวายเลย ขณะที่ทั้งคู่กำลังคิดอยู่นั้น ตาก็ได้เอ่ยขึ้นว่า ยายเอ้ย เช้าวันรุ่งขึ้นเรามาแกงไก่ไปถวายพระกันเถิด เพราะไม่เช่นนั้น พระท่านจะอดฉันอาหารเช้าแน่ๆเชียว ยายก็ตอบรับกับสิ่งที่ตาบอก ขณะนั้น แม่ไก่เผอิญเดินมาได้ยินสิ่งที่ตากับยายพูดกันแต่แรก แม่ไก่ก็เศร้าใจ สงสารก็แต่ลูกน้อยทั้ง7ที่จะต้องกำพร้าแม่ ด้วยความกตัญญูรู้คุณตายายที่อุตส่าห์เลี้ยงตนมาอย่างดี แม่ไก่จึงคิดทดแทนบุญคุณตาและยายตามที่คุณตาได้กล่าวไว้ แม่ไก่จึงตัดสินใจเรียกลูกทั้ง7มาสั่งเสีย โดยเล่าทุกอย่างให้ลูกฟัง เมื่อลูกไก่ทั้ง7ได้ฟังจบ ต่างพากันร้องไห้ และพากันไปซุกอกแม่ด้วยความรักและอาลัย แม่ไก่และลูกไก่กอดคอกันร้องไห้ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่แม่ไก่ได้กลายเป็นอาหารเช้าที่ตาและยายทำและนำไปถวายพระแล้ว พวกลูกไก่ทั้ง7ต่างโศกเศร้าเสียใจเป็นที่สุด ด้วยความรักแม่เป็นที่สุด ลูกไก่ทั้ง7ตัวจึงกระโดดเข้ากองไฟไปทีละตัว เพื่อที่จะตายตามแม่ไก่ไป เหล่าเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ต่างก็ซาบซึ้งในความกตัญญูของแม่ไก่และลูกไก่ จึงได้รับลูกไก่ทั้ง7ตัวไปอยู่บนฟากฟ้า มีแสงระยิบระยับเป็นประกาย ลูกไก่ทั้ง7ตัวได้ไปเกิดเป็นดาวลูกไก่นั่นเอง หรือที่เรียกว่ากลุ่มดาวฤกษ์7ดวง คอยประกาศถึงความดีที่มีความรัก ความสามัคคีของพี่น้องทั้ง7นั่นเอง
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนฟังนิทานไปแล้วสนุกไหมคะ เรามาดู ลับสมองกันเลยค่ะคำที่หนึ่ง ไก่โห่หมายถึงเวลาใด กอไก่เวลาใกล้จะสว่างขอไข่เวลาค่ำคอควายเวลาใกล้ค่ำเวลาไหนคะเฉลยกันเลยค่ะ เวลาใกล้สว่างนั่นเองค่ะ Number two ข้อ2นะคะสีทองคล้องจองกับคำว่าอะไร สีทองคล้องจองกับคำว่าอะไรนักเรียนดูคำว่าทองค่ะทองสะกดด้วยตัวอะไรคะ งองูนั่นเองเราต้องหาคำที่มีตัวสะกดด้วยงองูนะคะว่ามันคล้องจองกับคำว่าอะไรกอไก่สีฟ้าขอไข่สดใสคอควายมองดูนักเรียนว่าคำไหนคะ เฉลยค่ะคำว่ามองดูนั่นเองต่อไปข้อ3ค่ะ number 3 เดินกับเพลินคล้องจองกันเพราะอะไร กอไก่มีพยัญชนะเดียวกันขอไข่มีสระเดียวกันคอควายมีสระและตัวสะกดเดียวกัน นักเรียนว่าคำไหนคะ ใครได้แล้วดูเฉลยกันเลยค่ะ มีสระและตัวสะกดเดียวกันนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราไปดูจุดประสงค์กันต่อเลยค่ะจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนอ่านสะกดคำและอ่านบทอาขยานไก่แจ้ได้ถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะไปฟังการอ่านทำนองสนอนะคะว่ามันเป็นอย่างไร นักเรียนไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่2ไก่แจ้ ของหม่อมเจ้าประภากร จากดอกสร้อยสุภาษิต การอ่านทำนองเสนาะ
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส่กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งไม่มากนักสักวันละสองครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
นักเรียนฟังร้อยกลองไปแล้วนะคะ วันนี้มาฟังร้อยแก้วกันบ้างนะคะ อย่างนี้เราเรียกว่าร้อยแก้วนะคะ Repeat after me one two three ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องซ้องสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย คราวนี้นักเรียนอ่านสะกดตามคุณครูนะคะคำที่หนึ่งกระชั้น อ่านตามคุณครูค่ะกรอากระชอไม่หันอากาศนอชันไม่โทชันกระชั้นคำที่สองนะคะคำว่าสำเนียงสออำสามเอนออียองอเนียงสำเนียงคำที่สามค่ะบรรเลงบรรบันเอลองอเลงบรรเลง ต่อไปคำที่สี่ค่ะหอมอแม่อากาศนอหมันไม่เอกมันนออึกอนึกมันนึก คำที่ห้าค่ะสอนอสอนสอแม่อากาศงอสั่งไม่เอกสั่งสอนสั่ง คำที่หกค่ะสอแม่อากาศกอสักวอแม่อากาศนอวันสักวัน คำที่เจ็ดค่ะสออุขอสุขคำว่าสุขก็หมายถึงว่ามีความสุขนะคะ เมื่อนักเรียนได้อ่านตามคุณครูแล้วนักเรียนฝึกท่องนะคะ ฝึกท่องให้จำได้นะคะ คุณครูออกข้อสอบนะ เมื่อเราได้อ่านไปแล้วคราวนี้เรามาดู ความหมายของคำกันค่ะนะคะ มาทบทวนความหมายของคำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆคำที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่งกระชั้น กระชั้นก็หมายถึงที่ใกล้เข้ามาใช้แก่เวลาการกระทำเหตุการณ์ หรืออาการที่ออกเสียงทีๆเช่นไก่ขันกระชั้นเสียงนะคะ Next slide number two สองนะคะสองหมายถึงร้องพร้อมๆกันร้องสรรเสริญพร้อมๆกันนะคะ Next word คำที่สามบรรเลง บรรเลงก็หมายถึงทำเพลงด้วยเครื่องดนตรีนะคะ Next word คำที่สี่วังเวงวังเวงหมายถึงบรรยากาศที่สงบเยือกเย็นทำให้เกิดความรู้สึกอ้างว้างว้าเหว และเปล่าเปลี่ยวใจนะคะ คำสุดท้ายค่ะคำที่ห้าสำเนียงสำเนียงหมายถึงเสียงน้ำเสียงหางเสียงวิธี ออกเสียงนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีสำนวนเกี่ยวกับไก่มาฝากนักเรียนนะคะสำนวนคำที่หนึ่งไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ หมายความว่าไงคะหมายความว่าต่างฝ่ายต่างรู้เล่ห์เหลี่ยมซึ่งกันและกันนะคะนี่คือสำนวนเกี่ยวกับไก่นะคะ คำที่สองค่ะคำว่าลายมือไก่เขี่ย ลายมือไก่เขี่ยนักเรียนจะคุ้นเคยนะคะคำนี้คุณครูจะพูดกับนักเรียนบ่อยนะคะ ก็หมายถึงลายมือยุ่งมากนะคะยุ่งมากก็คือลายมือไม่สวยคุณครูอ่านไม่ออกนะคะก็เปรียบเทียบนะคะว่าลายมือไก่เขี่ยนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะไก่แก่แม่ปลาช่อน ไก่แก่แม่ปลาช่อนก็หมายถึงหญิงมีอายุที่มีชั้นเชิงมากนะคะ สำนวนคำสุดท้ายค่ะไก่รองบ่อน ไก่รองบ่อนก็หมายถึงเป็นตัวสำรองนะคะเป็นตัวสำรองเช่นเห็นไหมคะ ไก่ตัวนี้ ไปตีกันไปแข่งกันได้ที่หนึ่งแต่ ตัวหมายเลขสองเห็นไหมคะไม่ได้เรียกว่าตัวสำรองนะคะ เราไปกัน เรามาสรุปกันนะคะ ไก่แจ้เป็นสัตว์ที่ขยันและตรงต่อเวลาเมื่อถึงเวลาเช้าตรู่มันจะพร้อมใจกันส่งเสียงขันฟังเหมือนเพลงที่เกิดจากเสียงดนตรีท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าที่สงบเยือกเย็นไก่จึงเป็นตัวอย่างการปฏิบัติว่าถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครูและขยันอ่านหนังสือทบทวนความรู้อย่างน้อยวันละ2 ครั้งเราก็คงมีแต่ความสุขทุกวันเหมือนไก่ที่พร้อมใจกันขันทุกเช้านะคะ เราไปดู แบบฝึกหัดของเรากันเลยค่ะแบบฝึกหัดวันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนทำใน Live Worksheet นะคะเมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูมานะคะนักเรียนลองทำเองนะคะวันนี้พยายามทำเองว่าเราจำบทอาขยานได้หรือเปล่านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน